คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เขาว่าคนเฮาเกิดมาเป็นคน ผู้ใดก็ต้องอดทนสู่เอาเว้าแต่ความดีมีแต่ความได้ ไปทั้งใดเฮาก็อยากเห็นอยากพอย่อยกเอาของมีราคาแต่ว่าให้มันถือตั้งว่างถือที่ให้ดีได้ ตอนนี้เลยอัตยาศัยเว้าว่า ก่อนเฮามาหมองนี้เฮาก็จัดแจงแต่งตัวแต่งกายบรรยายแล้วว่า
กุมารเข้า
พอพญาแถนสิได้ขอให้น้ำองค์อินขันอยากได้โชคเผื่อมันได้เอาบ่ล่ะ
โอ้ ยไม่มีอะไรกินเลยเนาะพอพญาเถน
โอ้ยมี
โอ้ย
มันมีอะไรเลย
ขนมก็เอามานี่
มีนมนี่เลยเอานมมาเอา
โอ้ ย
ขนม
นมมา
ไม่รู้
มา
ไม่ของเบื่อไม่กินหรอก
อยากถามว่าขันอยากได้
ของเหลือไม่กินโอ้ก็หูน่ะ
ขอให้
โอ้ย
เว้าจังซี่เอาบ่ถามเบิ่ง
ใครเอามาเร็วเท่นี่
บ่เหลือครับเอามาเป็นแพ็คเลย
หน่อยเอามาไว้เถอะ
โอ้เอามาให้กุมารนี่นี่
แล้วยังไม่เซ็นไหว้ที่ไหน
ใช่ป่ะ ฮะ โอ้ตู้
อันนี้ก็พญาแถนเลยเล่น
ไม่ใช่ของเหลือครับเปิดดัมฟี่เลย
นี่มาแล้วมาแล้วอ่ะ
มาไกล
กุมารเอามาแล้ว
จับไหลมาใส่บา
มาแล้วน้ำแดงมาแล้ว
ได้พูดจาให้ฟังนั่งคิดเอาไว้ เลยตัดสินใจมาเว้าให้เมียนใด สิเว้าซอย
นั่นน้ำแดงแล้วน้องก็ถวายน้ำแดงแล้ว
น้ำแดงมาแล้ว
เลยสิอ้อยปากต้านขันเว้าว่านิมนต์ ให้มาบันดลบันดาลให้ ลูกศิษย์น้อยเนเดือ
มนเด้อพอพญาเทนเอ้ยให้มันเขาสามโตแม่นๆในเด้อให้พวกน้องเขา
ให้มา เสนอมาแจ้งแสดงคำนำมาตอบประกอบทุกด้านอ่านเร็วได้เว้ามา
ตั้งใจเดินมาตั้งแต่ไกลได้มาหา
นี่ละนอเพิ่นว่า
เขาอยากได้อยู่แต่เขาทำไม่ถูกนะครับ
ใจศรัทธา
เออก็ขอโทษขออภัยก่อนนะน้องเขาอยากได้อยู่แต่น้องก็ทำไม่
เพิ่นใจกล้าจังพากันเล่น
หลาย
ถูก
มา
ครั้งแล้วนะ
นอถึง
น้องก็เพิ่งมาใหม่
เขาไปบอกกุมารนะ เขาเดินไปบอกกุมารเลย
เรื่องคุณงามความดีปราณีทรงแจงแถลงแล้วเว้าให้ฟัง
ถึงกุมารไม่อยากจะมาเลย พระเทพสุพรเขาทำไม่ถูก
เพิ่นเลยมีสติตั้งหวังพึ่งบารมี
ทำไม่ถูกเลยเขาไปบอกกุมารตรงๆเลย เขาเดินไปถึงบ้านกุมารเลย
อยากทำความดี
แม่กุมารไม่อยากให้กุมารออกมาหรอก
เลยขี่มาเนาะจ้าแจง
บอกพี่เทพสุพรทำไม่ถูก
เลยแสดงแต่งไว้
พี่เทพสุพรขอโทษ พี่โออินลีก็ขอโทษ จริงๆแหละเพราะว่ามันไม่รู้เนาะขอโทษขออภัย
ขอ อภัยไว้ก่อนท่านฤาษีเอ๋ยอย่าเฝ้าตัดรอนวอน
เขานั้นสร้างวัดสร้างวา
ให้แจ้ง
สร้างศาลา
แสดงเลวได้ว่ามา
ทำไรเขาสร้างวัดขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่แหละ
เขามรณะอยู่ตรงนี้
จ้าจ้า
เขาทำอะไรนี่
ยามผู้ข้านี่นา
พวกเราทำอะไรเขายืนดูนะเห็นไหมนั่นน่ะเขายืนดู
มาวอน เว้า
จ้าโอ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้เขายืนดู
เห็นไหมเนี่ยเขายืนดู
ขอโทษตัวลงตีเอ้ย
มีอันใด
พากันกราบแล้วหรือยัง
ได้ยืนจอ
กราบเขากันทุกคนถ้าอยากได้ กุมารออกมากุมารมาขอโทษเขาแล้วนะ
ว้าวน้อฤาษีเอ๋ยนั่งอยู่ตรงนี้อภัยด้วยช่วยให้เวทนาแน่เด้อ
กุมารรู้นะ มีหลายองค์นะ หลายองค์ที่มรณะอยู่นี่พระมีแต่พระอาจารย์ทั้งนั้นเลย
ยามผู้กาเขาเชิญมาจังได้มาเว้าการอัธยาศัยจังได้มาลำส่ง
เขาสร้างวัดขึ้นมามีวัดบุญโยนี่ วัดบ้านบุญโย
อานิสงส์เอ๋ยให้ทรงให้ใจเจ้าให้หูเฮือง
ฟังเอานะกุมารจะบอกให้ฟังเลยโอ้ยกินยังไม่อิ่มอ่ะ
อย่าได้โกรธเคืองเรื่องมันมีจังขี้ไข่มีอันใดจังว่ามาบอกอีกาให้ฟังไว้
ซูมเลย มีเครื่อง
ยามเจ้าอยากได้จึงขอวอนเว้าว่าโอ้น้อ ได้
เออเนาะให้น้องเขาดูแล้ว
วอน
ขออีก
เวทนา
ส่ง
ขวดหนึ่งได้ไหม
เขาจะแต่งมาให้ถูกเลย
โอ้เอามาอีกเอาอีกเร็ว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 
อินตาติลาดเจ้าเว้าเร็วให้ว่ามา
โอ้ยกุมารกินเยอะขอโทษนะ
กับตั้งองค์อินเจ้าเว้ามาให้ดู
ขนมซื้อมาให้ด้วยนะครับเนี่ยกินขนมได้ไหม
โอ้ยกินไม่ได้ของเบื่อ
แน่เด้อ
อ๋อนี่บอก
กุมารกินได้แต่ปีโป้นมไข่
เรื่องคุณงามความดีประณีบอกแจ้งแถลงเร็วได้ว่ามา
อันนี้ของเบื่อกินไม่ได้ กุมารไม่กินหรอก
เลยขอนำตานอินตาเทวราชองค์อาจเจ้าเว้าเร็วให้มาเฉลย ให้มาเปิดเผยด้วยอำนวยอวยโชคแน่เด้
เออนิมนต์พ่อพญาเทนเอ้ยอาจารย์เวียง
อ
ขอนิมนต์พ่อพญาแถน
ให้มันเขาล็อก
โรคยายเห็นเว้นยาให้ต้องอันตรายอย่ามาบังเบียด
กุมารนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ กุมารกินก่อน
ขี้เกียจนายให้หนีเว้นห่างไกล ยามเพิ่นอยากได้จังดันดนมาถึงที่ ให้ปราณีบอกด้วยอำนวยแล้วทรงมาผล
ให้เขาสามโตเด้อพ่อพญาแทนเอ้ยเขาสิได้มาตกแต่งสร้างให้เนาะ
เกิดเป็นคน อยากได้จังมา ตัดสินใจจังมาวอนส่ง
นิม
ผู้ขาจำน
นต์นิม นต์
งจึงขออภัยว่าอยากให้
โอ้ย
ขอนำเจ้า ว่าเนเด้อ
น้ำมันรถก็เปลืองเนาะ อาจารย์ครับ เขามานี่เขาเปลืองน้ำมันรถเขาอยากได้
อันนี้เพิ่น ยว่าจังสี่ที่ตอบประกอบฟัง
เอาทำตัวเป๊ะเป๊ะ
เสียงให้ดังฟังให้ดีชี้ไว
เป๊ะเป๊ะ
แม่นางธรณีให้เปิดทางให้เมียใดให้เปิดซอย เอ้ย ยามผู้ขาอ้อยขอนิมนต์มาบันดลบันดาลด้วยช่วยแล้วเวทนาแน่ดือ
กินสองขวดพอนะลูกนะ
ผู้ขาขอวอนไหววิงวอนขอพรปู ให้เอ็นดูลูกน้อยแพงไว้ว่าเพื่อเตือน อย่าได้ลืมเลื่อนสร้างบารมีให้เกือกกอ พอให้หูดูแจ้งสะอาดตา เลยสิเว่าว่าสาธุสาธุสาธุ ให้บรรลุในศีลธรรม แนะนำให้หูดูแล้วขันว่ามา
โอ้ ย
เพิ่นว่าขันสีกามาขอมือนี้10 นิ้ววอนไหว วิงวอนขอพร
ขอโทษพระอาจารย์
พอพญาแถนเอ้ยเที่ยวหนา
ทาน หลวงปู่
ขอโทษเยอะๆ
กัน
อาจารย์
นะ
พวกลูกศิษย์ลูกหาหูแล้วก็จะ
บันดาลบอกด้วยช่วยแล้ว
กุมารฉันกุมาร
ให้แต่งมาถูกให้ต้องนอง
เวทนา
แดง
คองทำอยู่
เพิ่นเลยว่าคำเอ่ย
พระอาจารย์อย่าขัดนะครับ
ขันเอาแจ้งแถลงเหตุให้ฟัง
ถ้าได้พระอาจารย์ทีหลังแล้วเขาจะมา
มีหยังสิได้มาว่าจาบอกสีกาให้ฟังไว้
ถวายพระอาจารย์เยอะๆเลยนะครับ
นี่ละนอเพิ่นว่าเฮาอยากได้ของดีมี สีสะอาด มีอำนาจความพร้อมขอน้อมเร็วนมัสการ
มนเด้อพอพญาแถน
ให้มาบันดลบันดาลช่วยอำนวยไว้ตอบแน่เด้อ
แล้วมาดันช่วยอาจารย์เวียงนะพอพญาแถน
อาจารย์เวียงอยากมีชื่อเสียงโด่งดังมีพลังวังชามีวาสนาให้ระบือลือสา
แม่แล้วนิมนต์นิมนต์พ่อพญาแถนอยากสร้าง
ตัวแค้นแดนประเทศไทย
ถนนหนทางเข้าวัด
หวยที่ออกบอกสิแจ้งแถลงแล้วเว้าให้ฟัง
นิมนต์ครับ แต่อาจารย์เบียงจะออกไหมครับ
พอพญาเต็นเว้าอีกครั้งฟังอีกทีชี้ไข คำประใสว่ามาเว้ามาให้ฟังไว้ นี่ละนอเพิ่นว่าหวยสิออกมันเกิดต้องออกมันบาบ่ออกมันบ่มีประเทศไทยถึงเวลามันออกบอกให้หู ดูแล้วให้ฟัง ตอนนี้อยู่ในกระดาษเขียนไว้มันไหลลื่นตื่นมาแล้ว คันสิเว้าให้หูโตออกบอกโตแจ้ง
บอกเลยตัวออกเลย
บอก
แถลงแล้ว
บอกตัวออก
ตัวออกแน่
โต
เลย
ใคร
ฟัง
ครับพอพญาเทน
ก็เขียนไว้ให้ปู่พญาแถนที่ให้แน่
ให้พอพญาเทน
อันนางฟ้าเทวดาเขาว่าจัง
วงกลมให้เขาเล
อุ้ยบอกโมเมนนะ
สี
ย
เขียนน้อยๆเลยจ้ะ
อันตัวสีมันมีอยู่แล้วแต่ว่า
เทเตาดินเนาะที่อาจารย์วิ่งเเด็กอ่อนเนี่ยนะ
อันตังกอยไล่เกี่ยงเสียงไล่ก่อยชิละกะนะโสลิกังเยอัตตังโส
เดี๋ยว ให้พ่อพญาแถนชี้ให้ออกตัวไหนให้เพิ่นชี้ให้เลยเพราะว่ามันอยู่ในกระดาษแต่เขาว่า
อัตตังโสโรกิกังสังเทละกาวาเชื่อเชียละไกไฉชิงทิ้งนาโสเทียไอเทียเลียเกียนาโสเทียละกาโสทิจะชิละไก
นิมนต์นิมนต์ครับ
นิมนต์พ่อพญาแถนชี้หน่อย
ตัง ไอตังติงแล้วก่อยตรงตีละกาอยู่ตั้งไหน
เอาหนูชี้ให้เพิ่นชี้ให้
อยู่ตั้งไหนอยู่ที่ไหน
ทางไหนทางไหนครับ
พ่อพญาแถน
ตอนนี้ตัวออกบอกอีหลีนะ
ไม่อีกตัวหนึ่งของอาจารย์เวียงเขียนนะ
พอฤาษีเขาให้ทำไมไม่สนใจบ้าง
สนใจอยู่
อ ยากได้สตางค์
เขียนใหม่เลยก็ได้
เขียนเลยเขียน
จังไม่วางลงที่
เขียนใหม่เลยก็ได้
เลย
ตอนนี้ไม่มีของพอ
ของกุมาร
ไม่ให้เขาชี้ในนั่นนะของพ่อพญาแถน
ฤาษี ตอนนี้ไม่มีของพอฤาษี
ของโพฤาษีตัวนี้
พอพญาแถนเบิงดีๆแล้วว่าไม่เห็นของพอฤาษี
ของโพฤาษีตัวนี้ค่ะ
จึงบอกว่า
ไม่มีของกุมารก็ไม่มี
ของพอพญาแถนสีเว่าโตออกแถลงเหลวโตมา
ให้เข้าก่อนนู่นนะ 348
เฮาก็ต้องจำว่าคันบุญวาสนามีก็เอาโต42หรือว่า
42
42 48นี่ละมันเป็นจังสี่ละคันบุญบารมีเฮาได้
4248 4248 4248
คันว่าพอพญาแถนเว้าไปขอนำอันองค์อินนางฟ้าเทวดาเขาว่าอยู่ข้างหน้าเป็นเลข4ตีมาเป็นเลข6ตกมาเป็นเลข8ได้ละ อันของนางฟ้าเทวดาเขาบอกมา
648
อะไรนะคะเมื่อกี้
468 6เขียนให้หน่อยก็ได้
648
648 648
648ก็ของ
อ๋อแค่นั้นแหละ
ฤาษีท่านฤาษีให้เท่านั้นแหละ348
อันนี้ของนางฟ้าก็บอกมาว่า ข้างหน้าเป็นเลข4ตีมาเป็นเลข6ตกมาเป็นเลข8นะมันไม่เหมือนกันนะ พูดให้เข้าใจกันบ้าง
468บ่
อย่าค้างคาในจิตลิขิตในใจ
ใช่ไหม อ่ะเอาเขียนใหม่เขียนใหม่
จึงบอกให้ตอนนี้อยู่ตรงระหว่างนี้ละไม่ตัวหนึ่งก็ตัวใดก็ออกบอกให้รู้แต่ว่าจะดูให้เรื่องโชคชะตา
แล้วขอ
ที่
วาสนาพรหม
หนูขอพวก
โอเค
ลิขิต
ขุมทรัพย์พญานาคหน่อยพ่อพญาแถน
ที่ลิตแล้ว มันก็ดังทุกขุมทรัพย์ทุกองค์นั่นละดังทุกคนนั่นละ ลอยอากาศไปมันก็ดังทุกคนนั่นละนิมนต์แล้วแต่ว่ามีความ
เขาจะมีวาสนาไหม
สุขความเจริญอยู่แต่ดูดูไปมา ก็ไม่มีเคราะห์ไม่มีเข็นนะไม่มีเวรมีกรรมจึงแนะนำแล้วว่า เราสามัคคีกันจึงมาร่วมกันได้อรหันได้จึงสามัคคีกันได้มาด้วยกันได้ขยายชื่อเสียงออกพร้อมกันอรหันแล้วมันก็ดังทุกคนนั่นละนิมนต์แล้วก็เข้าใจตอนนี้พอพญาเถนก็บ่มีหยังสิเว้าหลายขยายให้ฟังแค่นี้ก็เอาคันว่ามุเจ้าอยากหูข้าวหนาค่อยมาใหม่โอกาสหนายังมีมื้อนี้ขอออกจากร่างก่อนเด้อถึงเวลาสมควรแล้วสิลาไล่ลาลองลาญาติพี่น้องของเฮานี่สู่คนเด้อ
เห็นไหม
สาธุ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 
ไปได้ไปได้ ขุมทรัพย์พญานาคไปได้เลยไปได้เลยดังทุกคนแหละเขาว่าเห็นไหมพ่อพญาแทนบอก
กุมารออกยังเดี๋ยวเพิ่งออก เดี๋ยวไว้ลมก่อน ไว้ให้ลมก่อน
ดังทุกคนดังทุกคน